ນີ້ໝາກເອິກເຮົາ ບາງຄົນເອີ້ນໝາກເຂືອຂົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນໝາກເອິກ. ພີ່ນ້ອງ ຕຳກ້ວຍເຮົາກະ ນ້ຳລາຍໄຫຼເລີຍ.
ທ່ອນດຽວນີ້ໃຫ້.
ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມານາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບພໍ່ແມ່. ມື້ນີ້ນະ ເຮົາມາກ່ຽວເຂົ້າ ເຂົ້າເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເຮົາຈະຫາຕຳກ້ວຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາກິນເຂົ້າຍາກກ່ອນ ເຮົາຍັງຕຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າ. ກ້ວຍເທົ່ານີ້ກໍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາປາດເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ພໍດີຕຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ກະເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາຈະມາເອົາກ້ວຍໄປຕຳກ່ອນ. ກິນເຂົ້າຢາກກິນສົ້ມຕໍ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກ້ວຍເຮົາກະພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາເອົາສ່ຳນີ້ກໍພໍ. ນີ້ເຮົາຈະໄປຫາແນວອັນມາເຊີເລີຍພີ່ນ້ອງ ເອົາມາອັນໝາກເອິກ ໄປເອົາໝາກເອິກເຊີ. ທາງນີ້ກໍປີ້ງປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງປາກັບຕຳຖົ່ວ. ຈະໄດ້ ໂທກັນພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ເຮົາຈະໄປເອົາໝາກເອິກເຊີຕຳກ້ວຍເຮົາກ່ອນ. <laughs> ເຮົາມາຢູ່ແຫຼ່ງຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກມີບໍ່ມີ ເອີ ມີ ມາສຸກກໍມີ. ນີ້ໝາກເອິກເຮົາ ບາງຄົນເອີ້ນໝາກເຂືອຂົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນໝາກເອິກ.
ตก พี่น้อง ตำมะฮุ่งดิ นี่พี่น้องพอแล้วมาเคยคนเอาค่ะ นี่เราจะไปเบิ่งอัน เขาเอ็ดกินเพลเลยพี่น้องเลย ถ้าเรากินข้าวกินน้ำเพลยาเพื่อเรายังตำกล้วยกัน
ปิ้งปลาเคยอยู่คน ตำอยู่นี่ผัด มันแก่
โธ่ อีแม่ไปกินก่อนหมู่ละ
ปิ้งปลา
ซิมแกงเทศ
ปิ้งปลาซื้อมา
มีแกงเทศบ้างพี่น้องเอ้ย
ตำมะฮุ่ง
แกง ข้าวแกงแต่เช้านี่พี่น้องว่าจะปั้นข้าวเช้าแต่ไม่ได้ปั้น
แกงเทศขาค่ำ
แกงเทศค่ะ มันก็ ปิ้งปลา วันนี้เราจะรอมาเอิกไว้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มันเมือง เอาไหม
คิดไปพัน
นี่พี่น้องมาเอิกเขาก็หันเลาะแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เรา
วันนี้เราไปอัน เบิ่งอีเมตำโทพี่น้อง เอ้ยไล่
นอนเลย
ตำโทแกงเทศ ตำโทคนละโคก
เอาไปด้วยพี่อันนี้เลย
เขา
คุณพ่อมาเสิร์ฟเป็นแรกเสิร์ฟมะขาม
ของอีเมก็ตำตั้งห้าไอพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้ซื้อไปเลย ซื้อแต่เกลือเป็นโง่อย่างเดียว ตามไทยตามมัน
บิเชื่อมาคิดอีกเชื่อแต่เกิดก็แปลกเนา
นี่คือสองโง่
ผมกินพอเรียบร้อยทุกคนเลย ป่าดิ ตะปูป่าตำทู ครับเราทุกคน แกงเพลือแกงเขต แกงเขตน้อย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวง่ายน้ำเดียว ปิ้งปลากับตำทู แกงเขียดน้อย มาพี่จะได้พี่ อันนี้ เอาปลาเดียว มาพี่
อืมอืม
มันได้
อืม
มันกินข้าวบ่
อืม
น่ะ
นี่ครับความเพื่อน
แม่ยังไม่อยากกินข้าวอยู่พี่น้องหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำยาเราก็มาจักโกยต่ำพี่น้อง แล้วเรายังมาจักโกยเลย เอาแต่เปิดมันเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยโกยเขาก็ ว้าว ตาแซ่บ ยังไม่ตามเลย ไม่เอาตามก่อนพี่น้องเอ้ย ของกินก็ยังอยู่ มันให้มาตำแจ่วพี่น้อง เราซื้อมาเอิก มาคือคน บ้านเขาเอิ้นมาเอิกพี่น้องเลย
ทำแล้วก็ ทำแล้วแล้วเพ่น
ยัง
ทำไม่ได้ได้ทำไม่ได้ได้
เค็มแล้ว เก็บไปได้ พี่น้องตำโกยเขากะ น้ำลายไหลเลย
ท่อนเดียวนี่เพ่น
ใช่ป่ะปอ เค็มเค็มมือ ตำโกยเขาก็เป็น เสียแต่มันมีส้มไปเลยพี่น้องเลยเฮาไม่มีมะนาวเซอ ตำกล้วย หลังจากที่เรากินตำกล้วยตำไปเลยย่าเราก็จะลงไปหาเกี่ยวข้าวอีกพี่น้องเอ้ย เราลงไปหาเกี่ยวข้าวแล้ว ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเราจะไปหดผักพี่น้องคันได้หดกะ คันมันมีคำก็เราจะไปหาหดผักอีก หลังจากที่เราขึ้นมาแต่อันเกี่ยวข้าวพี่น้องเราจะไปเอางูมา เราจะไปเอางูขึ้นมาเดินพี่ เราไม่ได้ไปอันหดผักพี่น้องเอ้ยมันคำละ จะไปเอางูมาเราก็จะมาพี่น้อง พวกไก่ เขาอีเมเอางู เอาควายมา ไปมา นี่เราจะมาเดินเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราขึ้นมาตา เกี่ยวข้าวเราไปเอาควายมากพี่น้องเอ้ย เราจะเมื่อแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อๆไปในเด้อบ๊ายบาย